นิทานพื้นบ้านเรื่องดาวลูกไก่นะชายป่าแห่งหนึ่งมีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆโดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจนอาศัยการปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่อย่างชีพไปวันๆทุกเช้าตากับยายจะนำข้าวเปลือกมาโปรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอปุ๊กปุ๊กุ๊มากินเร็วลูกเอ๋ยจะได้โตวไวๆตาพูดพร้อมโปรยข้าวเปลือกลงบนพื้นอยู่มาวันหนึ่งยายได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่ จึงชวนตาไปดูเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้านตาไปดูกับฉันหน่อยสิยายชักชวนตาให้เดินไปดูด้วยกันด้วยความกังวลใจจริงหรือยายไปไปเรารีบไปดูกันเถอะตากล่าวพร้อมเดินนำหน้าเมื่อตากับยายไปถึงเล้าไก่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ยายได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วเจ็ดตัวที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่หลังจากนั้นตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่เป็นอย่างดีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวติดแม่ไก่มากเดินตามต้อยๆไปทุกที่ลูกๆของแม่จงจำไว้เสมอนะว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของพวกท่านนะลูกแม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวหลายวันต่อมาระหว่างที่ตากำลังเดินกลับมาจากสวนก็ได้พบพระธุดงรูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ตารีบเดินเข้าไปกราบท่านในทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้านตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงให้ยายฟังเมื่อกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้านฉันเจอกับพระธูดงรูปหนึ่งจึงเดินเข้าไปกราบท่านตาเล่าให้ยายฟังด้วยความดีใจจริงหรือตา จะว่าไปเราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลยยายกล่าวตัดเพาะงั้นพรุ่งนี้เช้าเราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยายตาชักชวนยายก็ดีเหมือนกันนะแต่เราไม่มีของดีๆไปถวายท่านเลยและตอนนี้ผักของเราก็ยังไม่โตด้วยเราจะทำอะไรไปถวายท่านดีละตายายกล่าวอย่างหมดหวังในขณะเดียวกันสายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ไม่ไกลจึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา ตาว่าเราอาจจะต้องนําแม่ไก่มาทําอาหารถวายพระดีหมายายตาถามยายฉันเห็นด้วยกับตานะงั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบตื่นมาทําอาหารไปถวายพระเองยายกล่าวแม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีว่าพรุ่งนี้เช้าตนจะต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนและลูกๆแม่ไก่จึงคิดจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเองจากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวมาเพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายถ้าแม่ไม่อยู่แล้วพวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีและรักกันนะลูกแม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตาเช้าวันต่อมาตาอุ้มแม่ไก่ออกมาจากเล้า โดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตามมาเป็นขบวนทันใดนั้นเองตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจต่างพากันร้องไห้และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟเพื่อตายตามแม่ไก่ไปด้วยความกระตันอยู่ในครั้งนี้จึงทําให้ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวกลายเป็นดวงดาวเจ็ดดวงที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่าคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูกมีทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม่ไก่มีความกตัญยูจึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณเช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกะตัญยูต่อแม่ไก่เหมือนด่งสุภาษิตที่ว่าความกตัญยูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีหากใครที่มีบุญคุณกับเราหรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใครเช่นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ใหญ่หากมีโอกาสควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้าง ตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี